สวัสดีครับผมนายไพฑูรย์ยินหา เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านวังร่องหมู่ที่ 5 ตำบลห้วยไร่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ หลักการทำงานโดยน้อมนำหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 มาใช้ปฏิบัติในการทำงาน หลักคิด ได้ใจได้ผลได้งาน บทบาทหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับราษฎรในชุมชน วิสัยทัศน์ พัฒนาคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม บ้านวังร่องหมู่ที่ 5 ตำบลห้วยไร่ มีจิตอาสาจำนวน 165 คน แนวทางในการดำเนินการของจิตอาสาในการพัฒนาหมู่บ้านในด้านต่างๆ โดยแบ่งเป็นคุ้มจำนวน 7 คุ้ม และแต่ละคุ้มก็จะจัดตั้งจิตอาสาให้เป็นหัวหน้าคุ้ม รองหัวหน้าและ ฝ่ายทำงานในด้านต่างๆ รวมถึงการพัฒนาหมู่บ้านในด้านต่างๆ ให้ครบทุกมิติ อย่างเช่น การปรับปรุงภูมิทัศน์ในหมู่บ้านในชุมชน การสร้างกลุ่มอาชีพในด้านต่างๆ และการทำจิตอาสาด้านสาธารณประโยชน์ ด้านสิ่งแวดล้อม โดยการปลูกป่าชุมชน ในพื้นที่ป่าของชุมชน โดยเราจะปลูกป่ากันทุกวันที่ 5 ธันวาของทุกปี ซึ่งจะเป็นการปลูกเสริมในส่วนที่เรานำมาใช้ประโยชน์ ด้านจิตอาสาในระดับตำบลสำหรับทุกหน่วยงานในตำบลได้จัดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นนะครับที่จัดในการปรับปรุงภูมิทัศน์และสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีก็ร่วมกันปลูกต้นไม้ บริเวณเขื่อนห้วยขอนแก่น ด้านสาธารณสุขก็ร่วมกันการจัดกิจกรรมในด้านสุขภาพ โดยให้จิตอาสาร่วมรณรงค์ในด้านสุขภาพและด้านต่างๆ ในที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลห้วยไร่ รวมถึงด้านวัฒนธรรมประเพณีจิตอาสาก็ได้นำ ไปร่วมกิจกรรมในการพัฒนา หรือปรับภูมิทัศน์ที่วัด โดยมีท่านพระครูถาวรพัชรกิจ เจ้าคณะตำบลห้วยไร่
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสิริขวัญใจเย็นค่ะ เป็นแกนนำชุมชนจิตอาสาด้านเยาวชนค่ะ เป็นผู้นำพาเยาวชนนะคะในการร่วมกิจกรรมต่างๆที่เยาวชนได้เข้ามามีบทบาทและก็มีส่วนร่วมนะคะ ในการสืบทอด กิจกรรมต่างๆ ที่เรามีในชุมชนในท้องถิ่นนะคะต่างไม่ว่าจะเป็นในด้านของงานทอผ้า การแปรรูปผ้าทอพื้นเมืองนะคะ งานจักสานในเรื่องกิจกรรมที่สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นร้านตัดผมร้านเสริมสวยที่เรามีในชุมชนเพื่อให้เด็กๆ เหล่านี้ค่ะ เข้ามาศึกษาเรียนรู้แล้วก็สามารถเรียนรู้ พร้อมที่จะสามารถประกอบอาชีพในอนาคตนะคะเราก็ยังมีการพาเด็กๆเนี่ยค่ะปลูกผัก ทานเองนะคะ โดยการที่เราผลิตปุ๋ยใช้เองเนี่ยก็จะเป็นการเลี้ยงไส้เดือนเพื่อทำปุ๋ยมูลไส้เดือนด้วยนะคะ ก็ยังมีการนำส่วนของเหลือใช้ที่มีในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานกะลานะคะ เข้ามาสามารถเป็นสิ่งประดิษฐ์ให้สามารถมีรายได้ได้ และเราก็ยังมีความหวังว่าเราจะพัฒนาในส่วนนี้ค่ะ ต่อยอดขึ้นไปแล้วก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆจนสามารถเป็นรายได้ให้เขาประกอบอาชีพได้ในอนาคต
ฐานะที่เป็นจิตอาสาพัฒนาชุมชนรวมถึงเป็นผู้นำชุมชน วิเคราะห์ตรงนี้เราไม่ได้จะวิเคราะห์เฉพาะชุมชน เพราะว่าการบริหารจัดการหรือการจะพัฒนาอะไรก็ตามหากทรัพยากรมนุษย์ไม่ได้รับการพัฒนา ก็ไม่สามารถพัฒนาได้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ดังนั้นผมจึงวิเคราะห์ทรัพยากรมนุษย์ในชุมชน โดยวิเคราะห์หาจุดแข็งจุดอ่อน โดยพัฒนาต่อยอดการรวมกลุ่มเกษตรอินทรีย์เกิดขึ้นในชุมชน ซึ่งตัวชี้วัดของผมในการทำงานไม่ใช่รายได้จากเงิน แต่ผมมีความสุขกับการทำงาน สุขใจทุกครั้งที่ได้ทำเพราะเราทำดีด้วยหัวใจ สวัสดีครับ
และจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา